แล้วก็ต้องใส่ เอส พี running ซึม ติดคำว่าซึมอ่ะ ดูพี่เอกเยอะอะ
ซึม
ไม่น่าไปดู Final เจ็ดของพี่เอกเลย ไอคลิปที่แล้วนี่ก็ติดติดสวยน่ารักไปทีนึงแล้ว โอ้โห นั่นมัน
โอ้
นั่นมัน มีปืนฉีดน้ำด้วยเขาอยากเล่นสงกรานต์
มาเดี๋ยวผม
เล็บสวย เล็บเราเดินเลนเดียวกันเคนพี่ขอโทษ แล้วส่งมาแล้วส่งมามีอีกทีนึง พอใจแล้วออกเกมดีกว่า
โอ้โห
รีบจังเลย
สู้ๆเคนโอเคดี เฮ้ย นั่นแน่โอ้สุดยอดเคนเอาเด้งซ้ายเด้งซ้ายแล้วคีบมาคีบมาแล้วส่งคืนไปให้บะหมี่บะหมี่โอ้ ตบลงมาตบลงมา เจ๊ไปกดปิด พี่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นเพราะพี่กดผิด อ้าว
สวย น่ารัก
ตลากอ่ะ
ดูพอใจมาก
ท่าเท้าเอวเมื่อกี้มันตลากมากเลย
เนาะ What?
เอา
Come on come on come on
Save
โอ้ย โดดสวยโดดสวยก็มี rebound มาเดี๋ยวมาชุดหลอก
เฮ้ย
แล้ว pull up
สวย
jumper
คนละคน
อะไรคือ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
มันอยู่ข้างมันอยู่ข้างๆแต่แอนิเมชันมันน่ากลัวมากเลยเคน get ใช่ไหม
เขาทำอะไรกัน
ตบสวยตบสวยใครใครใครเก็บใครอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เคนเองเคนเองอยู่ที่ขาเคนอยู่ที่ขาเคน
เจ้า นี่แน่ ลงได้ไหมลงได้ไหมลงได้ไหม
ลงได้ครับ
ไม่ไม่เฮ้ยนั่นมันโอ้ลิว
เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว
ไม่เป็นไรบะหมี่ you get it next time if there is a next time อืม
ลืม ปกติ
เฮ้ย
เอ้ยมันเดินยัดเข้าไปเลยมันไม่ได้เลยโอ้ชิต
ฮะ
โอ้โหทำไมเคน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 มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย
อันนี้ของเคนเนี่ยนะไอ้ perfect pass
ใช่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 
ถ้า ถ้าเคนเมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยหัวหัวมันปักลงพื้น อืมเราจะแกล้งเขาเกินไปหรือเปล่า
ไม่นะ
มันมี number เอ้ยมันมี alliance ด้วยเหรอพี่ยังไม่ได้กดเข้าเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ
ผมก็ไม่ได้กด
พี่ยังไม่ได้กดจอยเลยคุณผู้ชมครับบอกผมทีผมควรจะจอยสีอะไร
ผมกดจอยฝั่ง ผมไปจอยมิสมิสเตอรี่มา
เออ ผมก็อยากจอยมิสเตอรี่
เย้
ทำไม
เฮ้ยมันเดินยัดอีกแล้วโอ
อื้ม โอ้
โอ้โอ้โอ้
Where Where you at
โคตรเอาแต่ละคน
นี่แน่มันจะเผื่อจะเป็นบล็อกได้
มีนะต้องบอกอาริวมันให้ได้สักรอบว่าตอนนี้
นั่นสิ มีถ้ามันมีสามารถบล็อก alley-oop ได้ บะหมี่จะ พี่จะตัดมาเป็นไฮไลท์แทนถ้ากลายเป็นไฮไลท์ มันเลอับ
เฮ้ย แมนอ
ได้มีผักด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีเขาผลักมึงมึงต้องเอาแค้ล้างแค้นอ่ะเพื่อน
บะหมี่มีเดินเข้าไปตรงๆแล้วยัดยัดยัดปลุกปั่นปลุกปั่นบะหมี่
อีกทีอีกที
ยัดมันบะหมี่บะหมี่ต้องยัด ยัด อืม
มันอยู่บนสนามบินอ่ะตอนกลางคืนไม่มีอะไรเลย
สนามบิน เฮ้ยเฮ้ย
สวยงาม
อุ้ย
โอ
อุ้ยเบิ้ล้
ครั้งแรกที่มันใช้ในเกมนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อเป็นครั้งแรกที่กูเชียร์ฝั่งนู้น
ช้าไปมั้ง ใช่
มาครับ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 
มาแล้ว
โอ้ย
วิ่
ต่างคนต่างโปะในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วเราก็โปะเหมือนกัน
มีนะอยาก มีนะอยากล้างแค้นไหมนายสองแม่งเลยเพื่อน
จัดไป ไปเลยบะเม
ยิงสองยิงสองแม่งเลยเพื่อน้
come on เอ ย
เดี๋ยวกู rebound เองกูกูพูดไปงั้นแหละ
อืม มันทุกคนวิ่งตาม SW
เย่จอยแล้ว
มิสเตอรี่นะสีฟ้านะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเราเป็นมิตรลีทั้งทั้งสามคนเลย
โอเค จัดไปสำหรับคนที่ยังไม่มี stat reset นะครับเล่นอีเวนต์นี้ได้ stat reset นะครับดองไว้เยอะๆนะครับคุณคิดว่าในอนาคตคุณอาจจะไม่ต้องใช้มันหรอกแต่ว่าในวันที่คุณต้องการมันมันดังนั้นเราต้องดองมันไว้เยอะๆครับ
แน่
ไม่เคยคิด
สูงกว่าตัวผมอีก
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าไคโยเต้สามารถสูงขนาดนั้นได้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอเคชิบหายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เออ
Everything shits in
มีสองคน อืมยังผ่านไปได้เสียงผมจะอูอีอูอีนิดนึงนะครับคุณผู้ชมมันอมสเต็ปซิลอยู่
ไอ้มีมันยิงสามได้แน่เลย
กด
ว่าแล้ว
จะได้ลงเฉย
มันได้แคทโอ้ไม่ได้
เฮ้ยอืม
อะ
อ้าวเราได้แต้มที่สองแล้วเคนเราได้แต้มที่สองแล้ว
เอ๊ะเพิ่งเห็นปิงมันเยอะมากเลย
เออ สวยเคนสวยเคน
ส่งผิด
ดีแล้วดีแล้วเออจะส่งให้พี่ชูดแล้วก็อดแน่
ไม่เป็นไรสวย
นี่ไง
เป็นชิปแบบ legend สีม่วงอะนะพี่
ใช่สีม่วงสีม่วง
เออ
legend label ว่า legend เลย oh my god
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนผลัก
เฮ้ย
เออโดนยิงด้วย
โอ้ว้าว
What
อ๋อ
What
คืออะไรวะ
คุณผู้ชมบอกผมทีว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ได้
แล้วผมจะแล้วผมจะบล็อกในท่านั้นยังไง
อ้าว
ในเมื่อกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช้ท่าอะไร
มัน turn turn เอาเฟดเอาวีนะ
ครับ แต่มันคือเพื่อนมันไม่กูไม่รู้ด้วยซ้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
ตบสวยเคนจัดลงได้ยังไง
มันโพสต์ลงเฟซไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว เฮ้ยอุ้ย เอส จี
ไม่ทันหรอกนะให้จีไม่แดกหรอก
ไอ้เหี้ยมีมีมือมารโผล่มา
ตบสวยดีมากดีมากเฮ้ยยิบซึม
ไอ้แค่สามลูกทุกคน
อีกแค่สามลูกเอง เราแค่ต้องแย่งมันมาติดต่อกันสามลูกและชุดลงทั้งสามลูกเท่านั้นเอง
อื้อหือ
โอ้ย เอส จีนี่กระเด็นออกนอกสนาม
อุ้ยเอฟ จี เออ
Holy
เชี่ย ไอ้นี่ก็จะเข้านั้นไหนก็เจอนะ
โอ้ยโดนผ่านอีกแล้ว
ว้าว
ไอ้เหี้ยไอ้อีกตัวหนึ่งนี่มันแบบ
มึงช่วยหยุดเดินหยุดเดินที stamina กูหมดแล้ว
มาเฟี้ยว
หยุดหยุดเดิน
ไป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  yes
ดูตรงนี้ครับพี่
โอ้ my god
เฮ้ยเชี่ยมันไม่อยู่เส้นสองไม่มีทำได้
มีอ้า
มือมันถึงก่อน
so sorry อ่ะ
เซฟสวยคีบมาคีบมาคีบ จะติด เฮ้ย
สวยโอ้ย
ยังกับ เอ็น บี เอ เลย
ดีอยากจะดีใจแต่ห่างหกแต้มเท่าเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย magical magical
โอ้ย
อิส พี่ผมบอกเลย stream motion บวกสามหก
แค่สองลูกสองลูกเท่านั้นสองลูกเท่านั้นน่ะ มันมันจะไปไหนของมัน มันจะไปไหนของมัน มันเอาเอาชนชนหัวทีมขอโทษครับขอโทษครับไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจขอโทษครับขอโทษครับ
มันยิงแล้ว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 
มันต้องยิงมันต้องยิงหรือเปล่า intercept สวยงาม shoot หรือเปล่าไม่ shoot จะหายแล้วอ้า
นี่กัน
อ้า
เย้
ลูกเดียวทุกคนลูกเดียวทุกคนทุกคนทำดีทุกคนทำดีมากเคนเออเออ
เก้าวิ
ไม่มีมันไม่มี
อ้า
ทำไม steal สองร้อยสามสิบมัน fail ผมในเวลาอย่างนี้
จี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 
โอ้
ปวดหัว
ดูดิ
เนี่ยที่อย่างเงี้ย steal ได้ทำไมลูกเมื่อกี้ steal ไม่ได้วะ
เฮ้ยคือเมื่อกี้มันเกือบจะ comeback แล้วอ่ะ ดูเฮ้ย
อ๋อใช่มันติดอยู่เรื่องเดียวเคน
อะไรครับ
ตัวที่เคน steal มัน ping ร้อยหนึ่ง เออดีว่ะไม่ไม่ไม่ได้เล่นนานแล้ว energy เยอะดิ
Come on come on come on come on baby ไอพ่อ
ไอ้คุกคีทำไง
โคอีซูลูฟอร์จูนคุกกี
คุณคุกคี
้ มาลุ้น
โอโต
เงี้ยว
ดูสิซ้าย
ซามะ
ขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ซ้ายอืออืออือ
เออ เออกำลังกำลังจะถามว่าทำไมไม่หลุดสักทีวะ
เออเออ เฮ้ยทำไมดีจีเขาดูสวยจังเลยตัวอะไรวะ
เอ้ยนึกว่าส่งมา center กูรอโดดแล้วเมื่อกี้ ตบสวยคีบบอลมาคีบบอลมา คีบแล้ว steal ไม่โดนก็แพ้ไปแพ้
จริงๆเขาตัวอะไรอ่ะสวยมากเลย
เขาเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ทั้ง
เดี๋ยวเล่น
อ๋อ
คู่เลย
อ๋อบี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 
ใช่โปรเจกต์เฮ้ยจะ มันจะโอ้ยโดนผลักอีกแล้ว
อะไร
นั่นน่ะสิ
ผู้บึ้นเหรอ
ไอ้แดงแดงแดง เคนเอาเลยเคนเอาเลยเคนเอาเลยเอาไม่เป็นไร อ
เมื่อกี้ผมชุดืได้
ม
คือกูคาดหวังว่าถ้ามันใช้ท่านั้นรอบที่สองอะมันน่าจะไม่เบิ้ลไง
สุดแขน strategy ในการเล่น <laughs> เออพี่หัวเราะเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยมันตัวขาวๆเหมือนกัน
อุ้ยหัวทิ่มพื้น
เคนเป็นไส้ศึกใช่ไหมเนี่ย
อะ
โอ้ย
อะ
สวยงามสวยงาม
เอ้ย
ทำไมทีมฝั่งนู้นลูกมันลูกมันเอียงได้น่าเกลียดจังวะ
คนละมุมสองมุม เคนนายต้อง
อง
ช่วยฉันแล้วล่ะ
องศาเอียงมันเวอร์มากเลย
ช่วยได้แล้ว โอ้โห
อืม หมุนมาโอ้ยเต็มคำ
แวะแวะ
เออ
นะ
เฮ้ย
มันไม่ทน
คะแนนมันเริ่มนำแล้วว่ะ เฮ้ย เคน แกทำได้ยังไง
โอ้โหอีกที
ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง
โอ้ what a save man กินเนื้อสามมันอ่ะ
ได้เลย โอ้โหมันต่ำมากเลยจ้ามัน
four
<laughs> บะหมี่ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ
โอ้อย่างไกลฟรี
พี่ผมว่าถ้าผมดันแล้วให้พี่ rebound อาจจะ work กว่า
โอ้ยโอ้ยยามันมีหลายตัว
แล้วมันกระโจนกันทีละครึ่งสนาม
อือ ฮาแน่ intercept <laughs> สวยเคนสวยเคนสวย สวยเคนสวยสวยน่ารัก
นั่นแหละ
<laughs> เอเนจีเยอะกันจังเลย
สวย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 โอ้โห
โอ้โห rebound กูเท่าไหร่แล้ว
ได้อีกแล้วเหรอ
rebound พี่เท่าไหร่แล้ว หยอดกระปุก
อุ้ย น่ารัก
นี่ซูมพอดีเลยน่ารักจังเลย
ความน่ารักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราชนะได้ สวย
ฮึบ
แดง
อาจารย์
วี ก็
มันซ้ำซ้ำโอ้โอ้ยโดนผลัก
อ่า
ตบสวยดีมากดีมากได้เก็บลูกได้ด้วยเก็บลูกได้เคนเอาไปเคนเอาไปเคนชูดอัดซึม
สวย
ไม่เป็นไร
เชี่ย
มันต้องไม่ลงพี่ rebound อีกแล้ว
ขอโทษอ๋อ
อื
โอ้โห แวม
เฮ้ยไม่ลองอ่ะมันดูโดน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 ดับเบ้ดับเบ้
วิ่ง ยิงแม่งเลยมี
ดับเบ้โดนโดนโดนโอ้เออที่อย่างเงี้ยลง
เออ
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อเหรอ
ทำไมพี่กูไปกูทำไมกูติดทำไมกู
อุ้ย
rebound อีกแล้ว
พี่พี่เดียไม่มี rebound อย่างเยอะบ้าไปแล้ว
ลูกนี้มันทำได้
ลอง intercept สวยครับ โอเคเคนโอ้โหโล่งเลยโล่งเลย
อ้าว
โอ้ยจ้าตกใจลายตัวเอง บะหมี่
อู้สวยงาม
เลยดีเลย
ไอ้ไกล
มันใช้โอ้ย โอ้ยแกไม่ได้เป็นคนเลได้ด้วยซ้ำแกมาผลักฉันทำไม
Yeah yeah
อ้
ผมเชื่อเต็มที่เลยว่าจะยิงจริงๆ
อีกแล้ว เฮ้ยสามแต้มนี่หว่าสามแต้
โอ
ม
้
พี่หมดสภาพในการเล่นอย่างตั้งใจแล้วเคนพี่เล่นอย่างตั้งใจไม่ได้แล้วเฮ้ยจำพี่นึกว่าพี่นะเนี่ย
เฮ้ยเลยอัพเข้ามา อะไรวะเนี่ย
พี่พี่พี่ตั้งใจเล่นไม่ได้แล้วเคน พี่ขอโทษ
อ้าวเราจะได้อยู่ดีพี่คิดเลยว่า
เราชนะใช่ไหม
ตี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 ไม่ได้มีเอา
ไอ้เหี้ยวิ่งมาลุม
เอาอ
เฮ้ยี
เชี่ยอะไรวะ พี่เนขอโทษ
ชูไปเลยฟิวซิบจับ
ไม่
เขาพิมพ์ว่าอะไรที่พี่อ่านไม่ออกแต่เขาพิมพ์ว่า จี จี
ว่า
นี่อัด
ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันครับ
พี่เนรีบาวหกกับบ้าไปแล้ว
รีบาววิเนหก
เอาละครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เราจะกาวกันเยอะไปแล้ว <laughs> เราจะต้องหยุดความกาวนี้เอาไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับถ้าเกิดชอบกันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูเพจ naytomeetyou กันด้วยนะครับถ้าอะไรยังไงก็กดดูใน description ก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เราขอลาไปก่อนนะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีอยู่ดีมีสุขกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เรายังเป็นง่อยนะครับ
Bye
เช้า
บาย
Peace.